สวัสดีค่ะ มากินคอลลาเจนกันนะคะ วันนี้จะกินกับนมอัลมอนด์นะ แคลน้อยนะคะ เทนมลงไปเลย อร่อยด้วย แล้วก็ใส่คอลลาเจนลงไปนะคะ กินแบบนี้ทุกๆวัน รับรองนะคะ ผมดกแน่ๆ นี่ผมที่ขึ้นมาก็ได้จากชิตะนะคะ วันนี้จะใส่ไปสองช้อน นี่เลย เล็บผิวผมนะคะ แข็งแรงนะ กระดูกลั่นก๊อบแก๊บ หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องสายตาหรือว่าอะไรทานได้หมดนะคะ ชิตะคอลลาเจนของเรานะคะ มีเภสัชกรนะคะ คอยแนะนำว่าโรคไหนทานได้ไม่ได้ หรือว่าคนที่แพ้อะไรทานได้ไม่ได้นะคะ มีคุณหมอคอยแนะนำตลอดเลยนะคะ ใครสนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยนะคะอร่อยค่ะ ทานง่ายไม่คาว กินกับอะไรก็ได้นะคะ ใส่กับต้มหรือว่าอาหารที่เรากินอยู่ได้เลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ